อะไรคะ ดินน้ำ
ดินน้ำ
ดินน้ำมันลูกแม่ยังไม่ได้บอกน้อง ดินอะไรคะ น้องเล่นดินอะไรคะ
น่าจะเอาสีขาว
สีขาวอยู่ไหน
สีขาวอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ ไวโอเลตสีม่วงอะลูก น้องค่อยๆดึงนะ เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือกันนะคะ น้องเล่นดินน้ำอะไร
ดินน้ำมันเหรอ
ดินน้ำมันเจ้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ซื้อแป้งโดให้นะคะ วันนี้เล่นดินน้ำมันไปก่อนนะ แม่ซื้อผิดนะ
อ่ะแม่เป็นดอกบัว
ให้แม่ทำอะไร ให้ปั้นเป็นรูปอะไรนะคะ
แม่ บ้านเป็นดอกตอนนู้น
เป็นอะไรนะ
ดูไปไหนอะ
ปั้นเป็นรูปงู ดูซิงูแม่ไปไหนละ นี่ไง งูแม่อยู่นี่ใช่ป่ะ สะอะไรคะ
จะเล่นดู
สเน็กงู อ่ะ bye bye แม่ก่อน น้องหันมา bye bye แม่ก่อน
จำ
ปั้นกลมๆ อ่ะน้องลองปั้นดิ โอ้ ปั้นกลมๆ อู้หูเก่งจังเลย เราปั้นช้างกันไหมคะ เอลละอะไร
เพื่อนชอบไปไหน
elephant ช้างอยู่เนี่ยลูก เดี๋ยวเราปั้นอย่างนี้เลยนะลูกนะ bye bye แม่ก่อน bye bye กล้องหน่อย น้องตอง bye bye กล้องให้แม่ก่อน จุ๊บจุ๊บด้วย เก่งมาก